เราจะเป็นเนื้อนาบุญได้ต้องรู้จักตัวเองก่อน ก็พูดถูกนะ เราจะเป็นเนื้อนาบุญได้ต้องรู้จักตัวเองก่อน โดยเอาตัวเราเอง ค้นเข้าไปในตัวเอง ฟังให้ดีนะ มันพูดล้อเลียนกันเหมือนภาษาของพระพุทธเจ้าเลย โดยเอาตัวเราเองค้นเข้าไปในตัวเองให้เจอตัวของตัวเองภายใน ก็จริงอ่ะ เจอของตัวเองภายใน แล้วตัวเองก็จะรู้จักตัวเอง ตัวเองมีสองระดับ คือตัวเองระดับที่เกือบจะเป็นตัวเอง ตัวเองที่เกือบจะเป็นตัวเอง ฟังภาษาของเขาสองระดับของเขานี่นะตัวเองอยู่ภายในไปเลยนะไม่มีนอกเลย ตัวเองเกือบจะเป็นตัวเองที่แท้จริง ตั้งแต่กายมนุษย์แน่เอาคำว่ากายไม่ใช่อีก กายมนุษย์ละเอียด ที่เหมือนของตัวเราอย่างนี้ กายมนุษย์ที่ละเอียด เหมือนตัวของเราอย่างนี้ คือคำว่ากายเขาจะเป็นวัตถุเลย กายของเขาก็คือเป็นกายละเอียด แล้วก็บอกอย่างนี้ก็อย่างที่สมมุติกันนะสัมโภคกายเขาจะร่วมกันกับพวกนั่งหลับตาก็สมมุติกัน บอกว่าใช้แทนเหมือนแต่ต่างคนต่างไม่เห็นของใครนะอาทิสมานกายเป็นนิรมาณกายของใครของมันทั้งนั้น แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวเองที่แท้จริงเนี่ยเขาบอกตัวเองแท้จริงหมายถึงอัตตาเป็นอนุสัยเป็น ตัวจิตในจิตที่มันไป จริงมันเป็นกิเลสเป็นตัวอวิชชา คือพระธรรมกายภายในแล้วเขาก็ตั้งชื่อเรียกว่านี่คือพระธรรมกายภายใน คือสมมุติของนิรมาณกายแล้วก็รู้ร่วมกันเป็นสัมโภคกายกับพวกที่นั่งหลับตาสมมุติตรงกัน เป็นอุปทานหมู่ร่วมกัน แต่แต่ละคนอทิสมานกาย ไม่มีใครเห็นของใคร ตาบอดจูงคนตาบอดไปดูหนังใบ้ด้วยกันหมด แล้วเขาก็โอ้ย แม่สนุกจังเรื่องนี้โอ้โหภาพสวยเห็นท้องฟ้าสวยร่วมกันตาบอดทั้งนั้นพูดกันก็รับสมอ้างกันไปด้วยกันหมดเลยแล้วก็มาหลอกกันต่อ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 กันเป็นสมมุติขึ้นมาแล้วก็ยึดติดกันเข้าใจกันโดยไม่มีอะไรเลยมีแต่หลอกกับหลอกเกกับเกทั้งนั้น นะ เพราะงั้นในเรื่องนี้เนี่ยอาตมาก็มาสรุปผลที่จะพูดง่ายๆอ่านให้ฟังนิดหน่อยเวลามันเหลืออีก1 นาทีเศษ ตัวเอง เขายึดเขา กำหนดเข้าไปหาคืออัตตา เขาจบลงไปที่อัตตาของลัทธิเดียรถีธรรมกาย ที่สมีธรรมชโยเผยแพร่นั้น ตัวเองมีสองระดับ ระดับคือตัวเอง ระดับที่เกือบจะเป็นตัวเองดังที่เขาว่า ตัวเองที่เกือบจะเป็นตัวเองแท้จริงตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดที่เหมือนตัวของเราอย่างนี้ และก็เปลี่ยนแปลงของตัวเองเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงตัวเองที่แท้จริงคือพระธรรมกายภายใน นี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นที่เขาปฏิบัติอย่างนี้นี่ก็ขอวิจารณ์ให้ฟังเลยว่า นี่อาตมาจะต้องมาอธิบายในเรื่องของ กายสามที่เป็นนิรมาณกาย นิรมานคือนิมิตเนรมิตเอาเอง กายที่เนรมิตเอาเองในภพของจิตตัวเอง สร้างขึ้นมาเองเป็นตัวเป็นตนของตัวเองเป็นอัตตาของตัวเอง แต่ละคนที่คบหากันเป็นการสะกดจิตกันแล้วก็ ยึดติดในสมมุติกัน ใครเป็นผู้ที่ ผู้สะกดจิตคนนั้นก็จะเป็นเจ้าแห่งความจริง ทุกคนก็จะ อุปทานตามกันไปหมด แล้วอุปทานคนนั้นก็จะไปอุปทานของตัวแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนอธิสมานกายทั้งนั้น แต่เขาก็รับสมอ้างกัน ว่าโอ้ใช่ใช่ใช่ ไอ้คำว่าใช่ใช่ใช่นี่ เพ้อเจ้อเพ้อพกไปทั้งนั้นเอง ว่ามันใช่เพราะมันไม่มีอะไรที่จะมาเป็นเครื่องยืนยันเลยว่ามันเหมือนกันมันคนละคนคนละตัวคนละสมมุติ ต่างกับสมมุติ แต่สมมุติว่ามันเหมือนกันนะจ๊ะ มันสิ่งเดียวกันนะจ๊ะ คือสัญญาอย่างเดียวกัน แต่ทุกคนมีกายต่างกันหมด นี่คือวิญญาณทิฏฐิข้อที่สอง สัญญากายอย่างตายต่างกันหมดแต่สัญญาอย่างเดียวกันสัญญาว่าอย่างนี้นะอัตตาเป็นอย่างนี้นะ กำหนดไว้อย่างนี้และอย่างนี้แต่ละอันเนี่ยมันมิจฉาทิฏฐิซ้อนว่า ต่างคนต่าง กำหนดสัญญากันคนละสัญญา นี่แหละมันยาก สัญญาวิปริตไปหมด เป็นสัญญาวิปริตหรือสัญญาวิปลาส สัญญาวิปลาส3สัญญาวิปลาส4นะวันนี้ก็ไม่ลงลึกถึง วิปลาส7นี่ละไม่ลงลึกถึงอันนี้ นะสรุปแล้วก็คือ ต่างก็เพี้ยนกันแต่คุยกันรู้เรื่องเหมือนกับที่อาตมา ยืนยันว่า ตาบอดชวนคนตาบอด ไปดูท้องฟ้าสวย โอ้ต่างคนต่างสมยอมสมอะไรกันโอ้สวยต่างคนต่าง ถ้าไม่เห็นเราจะกลายเป็นคนตาไม่ดี ก็เป็นคนโกหก ซ้ำซ้อนกันลงไปในนั้น ว่าเห็น ในคนตาบอดเขาก็จะมีสมมุติในจิตของเขา แล้วเขาก็จะมาพูดกันโดยบัญญัติภาษา อ๋อฟ้าเป็นอย่างนี้ เขาก็จะโมเมไปเรื่อยๆเลยฟ้าอ๋อมันมองเห็นอย่างนี้ แต่ละคนก็จะเอาบัญญัติที่แต่ละคนได้มาพูดกันแล้วเขาก็เฉลี่ยคำ สรุปกันตาบอดเขาก็สรุปกัน แล้วก็เข้าใจกันเอง ไม่มีใครเห็นฟ้ากันสักคนตาบอดสนิท นอกจากจะมีคนตาบอดบางคนพอเห็นลำไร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 เขาก็จะเอาของเขามาพูดมันก็จะเป็นเขานิดหน่อย และหมู่ตาบอดเขาก็จะเอาเขาที่มันมีนิดหน่อยคนตาบอดที่มันยังมีลำเรื่องลำไรนิดหน่อยก็มีพวกตาบอดอย่างเงี้ยนิดหน่อย แต่เขาก็จะต้องพยายามจบว่าเขาเป็นคนตาบอดเพราะเขาไม่รู้รายละเอียดกันที่แท้จริงเขามีนิดหน่อยเขาจะพูดรายละเอียดไปมากกว่านั้นไม่ได้ ถ้าคืนไปพูดมากกว่านั้นเขาเสีย เพราะมันจะผิด พอพูดกับคนที่เขารู้จริงแล้วมันมีรายละเอียดเขาก็ไม่รู้อ่ะเขาตาบอดอ่ะเขาไม่เคยเห็นอ่ะเขาก็รู้เท่าที่เขารู้ได้ แต่ผู้ที่รู้ตาแจ้งจริงๆมันก็มีเยอะใช่ไหมเขาก็ไม่รู้เขาก็พูดต่อไม่ได้ เพราะเขาก็จะไม่กล้าพูดกับคนที่เขาตาดี เขาก็จะไปพูดกับคนตาบอด แล้วเขาก็จะเอาสิ่งที่เขามีรู้ของเขาบ้างนิดๆหน่อยๆเหมือนอาลานดาบทอุทกดาบทเนี่ยได้มีสิ่งรู้เอามาข่มคนอื่นหมด นี่ก็เป็นมานะซ้อนอีกชนิดหนึ่งเห็นไหม คนนั้นก็จะเอาก็จริงเขาเห็นนิดนึงอ่ะ มันก็เหนือกว่าเขาจริงใช่ไหมเขาก็เอานี่มาเป็นอัตตามานะข่มคนที่ไม่เห็นอีกที นี่คือกิเลสซ้อนกิเลสแล้วเขารู้เรื่องอะไรล่ะคนตาบอด เขาไม่รู้หรอก เพราะเขาเองมีอัตตามานะไปข่มคนอื่นเขา เขาไม่รู้ นะคนตาบอด นอกจากจะเป็นคนตาบอดที่เป็นคนมีวิบาก มี ความรู้แล้วแล้วมาเกิดชาตินี้ต้องตาบอด นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง คนนี้เขาก็จะพอรู้ได้เหมือนอย่างกับพระอะไรจากอะไร อะไรบานน่ะ เอาจากคูบาน นะเป็นคนมีบารมีเก่ามาชาตินี้ตาบอดก็ยัง บรรลุได้ จริงๆแล้วตาบอดไม่มีสิทธิ์บรรลุ เพราะ ไอ้ทวารห้ากายไม่เห็น ไม่มีสิทธิ์บรรลุเดาเอาไม่ได้ นะอย่างนี้เป็นต้น เอาละ เลขศูนย์มันหมดไปแต่เมื่อไหร่อาตมาก็รู้แล้วล่ะว่ามันหมดแต่ว่า มันจบไม่ลง นะคุณก็สรุปโดยไม่มีเวลาอะไรกัน
ขอบคุณครับ <coughs> ความจริงเขาเริ่มต้นจากเรื่องที่ว่าการปฏิบัติธรรมทำอย่างไรถึงจะรู้จักตัวเอง แต่ว่าการรู้จักของตัวเองเขาเนี่ย ต้องไปนั่งหลับตา เหมือนที่พระเจ้าบอกว่าอย่างนั้นเธอก็เหมือนกับไม่ต่างกับคนตาบอดเลย แล้วก็ไปสร้างจินตนาการอะไรไปเลอะเทอะไป มากมายนะ ซึ่งตัวอย่างนั้นเปรียบเทียบกับที่พ่อครูอ่านคุณ รุ่งศรีแก้วดวงศรี เขารู้จักตัวเองไม่ต้องไปหลับตาอะไรเลยนะคอยดูผัสสะที่มากระทบ กับครอบครัวบ้างนะ ดูว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนเป็นคนปากร้ายนะ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัว บางทีก็รู้ปากร้ายก็เลยไม่ยอมพูด ไม่ยอมพูดก็เอากดดันเขาอีกแบบนึงอีกอะไรเงี้ยนะ ถึงเห็นได้ว่าอันนี้คือกายในไม่ต้องไปหลับตาเลยเป็นของที่พิสูจน์ได้แล้วเราก็แก้ไขได้ อย่างนั้นการรู้จักตัวเองอย่างเงี้ย อาตมาว่าถ้าเรามองอย่างเงี้ยเราก็จะมีแต่ฉลาดขึ้น เราเห็นคนที่เขาทำผิด นี่ก็เป็นครูเราให้เราไม่ควรจะเป็นตัวอย่างใช่ไหมนี่เราก็ฉลาดขึ้น เราเห็นคนทำถูกเราก็ยิ่งเอาเป็นตัวอย่างเราก็ฉลาดขึ้น นะลืมตาเงี้ยเราจะฉลาดขึ้นทั้งเจอคนดีเจอคนผิดหรือเจอคนถูกเราก็ฉลาดขึ้นตลอดเวลา แต่เป็นหลับตามืดไปเลยนั่นโอ้โหไปสร้างอะไรไม่รู้เลอะเทอะ เละเทะไป โง่ไปเยอะแยะมากมายเลยที่พ่อครูบอกว่าโง่ซับซ้อนซับซ้อนอะไรไปมากมาย